อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาไฟกับลูกกี้ครับผมเจ้าของห้อง KOF อือหือ ลูกกี้เห็นอะไรแวบๆไหมลูกกี้ ลูกกี้ขอโทษลูกกี้กูขอโทษ เออลูกกี้ตามไม่ทันนะ เห็นไหมลูกกี้ตีเท่าไหร่เนี่ยลูกกี้เห็นอยู่นะว่าตีเท่าไหร่ตี เวลหนึ่งตีร้อยกว่าเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน <laughs> สมแล้วฉายาของลูกกี้ ลูกกี้เครียดอยู่หรือเปล่าเนี่ย ลูกกี้เอาเอาของไม่ได้เลยใช้ไม่ได้อะ ลูกกี้เล่นสายนั้นลูกกี้ต้องออกสายเวทนะ ลูกกี้เวลหนึ่งจะไฟเหรอลูกกี้อ่ามาดิลูกกี้กลางป่าไหมกลางป่าไหมลูกกี้ลูกกี้กลัวอะไร ลูกกี้กลัวอะไรเหรอลูกกี้กลัวอะไรเหรอ ลูกกี้ขอโทษลูกกี้หรือว่า อะไรลูกกี้ถือว่าสงสารนะจะกลับบ้านไปก่อน
พี่กี่โมง
แป๊บเดียวนะ
ฮะกี่โมง สี่โมงกว่า
ไฟกับลูกกี้ ฮัลโหล มาละ กดลูกกี้ร้องไห้อะทำไง ลูกกี้แน่จริงไฟกลางป่าห้ามใช้ skill ไหม ลูกกี้ ลูกกี้ไม่กล้างั้นก็ขอ skill แล้วกันนะ ประเทศไทยครับ อ้าว ลูกกี้มันมันอ่อนมันเก็บเวลไวเฉยๆ ลูกกี้แน่จริงมาใหม่เมื่อกี้มีคลิปช่วยตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ ไม่รู้จัก ไม่รู้จักสอนรามเหรอ <laughs> มันเป็นทางของเขา ไหนคาราเมล ฮัลโหลโอ้ยเหมือนตุ๊ดอ่ะเอ้ยเหมือนผู้หญิงอ่ะ ไอ้ลูกกี้ เออเนี่ย ผมว่าเป็นที่เสียงเขาแล้วล่ะ เขา เสียงเขาเป็นพันธุกรรมหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเกิดมาเสียงเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไป ไปกินขนมปังแล้วขนมปังติดคอก็เลยทำให้เสียงเปลี่ยนหรือเปล่า แน่นอน ก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ เอาลูกกี้ก่อน อ่าฆ่าลูกกี้ตายแล้ว แล้วก็ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะฆ่าลูกกี้ตายแล้วก็แย่งหุ่นยนต์ลูกกี้มา ได้เงินมาเยอะ ลูกกี้ก็บอกแล้วนะว่าไม่อย่าเล่นกับเสือ เดี๋ยวเสือมันจะแหวงกัดเอา <laughs> ความเร็วการโจมตีเหรอ เอา เอาพลังโจมตี เอาแบบ คอนสแตนต์อ่ะ เออ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ มีหรือเปล่า <laughs> ขอโทษ มันเป็นทางของเขา ลูกกี้เกิดแล้วนะ ลูกกี้ผมเกิดแล้วนะ ตีไวดันสายลมนะลูกกี้ เปล่าเปล่า ลูกกี้ทำร้ายกันเกินไปละ มันมี skill โกงอ่ะ skill เพิ่มเลือดอ่ะ อย่า ลูกกี้คิดเล่นโกงกับเสือ เสือมันจะแว้งกัดเอาลูกกี้ ลูกกี้เวลสิบหกแล้วไว ไวเหมือนฟ้าประทาน เราก็ยังต้องมีให้คู่ต่อสู้อ่อนข้อให้บ้าง ใครจะไปอยู่ในวงแวดและวงล้อมของลูกี้ล่ะ กลัวเหรอ ลูกกี้ ลูกกี้ถ้าเล่นอะไรอ่ะ อายบ้างนะ ผม ผมถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไม่รู้จัก เนตรวงแหวน ลูกกี้จะออกให้ดู ลูกกี้แม่งขี้โกงจัดอ่ะ เดี๋ยวเจออันติ ลูกกี้ฆ่าผม เอาไหม ทำไมลูกกี้ ใช้ skill อ่ะ นี่นะจะบอก skill แรก skill สร้างความเสียหายไป สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตีธรรมดาสร้างความเสียหายไป สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเพิ่มเลือดสร้างความเสียหายไป สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าโยนสร้างความเสียหายไป สิบหก เปอร์เซ็นต์ มันมีให้อ่านนะมึงไม่รู้หรอ ลูกกี้ลองตายสิ อ๋อ รู้ละลูกกี้อยู่ไหน รู้ละลูกกี้อยู่ไหน ลูกกี้ผมจะไปเยี่ยมลูกกี้นะ แต่ผมไม่ไปหรอก พูดเล่น ลูกกี้กำลังตีบอสอยู่ ไม่อยากเข้าจะเอาป้อม แต่ป้อมจะเอาเรามากกว่านะ ลูกกี้ก็เอาเราแทนเห็นไหม ทำไมลูกกี้เป็นคนแบบนี้อ่ะ ไม่น่า กี้ นิสัยแบบนี้เลิกเถอะ โอเค แมว นิสัยการฆ่าคนอื่นนะ ฮะ ถ้าไม่เห็นว่าลูกกี้เป็นผู้หญิงนะ ไม่งั้นอะไรก็ไม่เหลือแน่ อย่าให้เจออีกรอบนะ ลืมออกเวทอะช่างมันรอบหน้าค่อยออก ยัง ถูกต้องบัวขาวขี้ห้าร้อยอะลูกกี้มาลูกกี้ห้ามใช้ skill นะลูกกี้กล้าไหม ลูกกี้กล้าไหมไม่ใช้ skill ลูกกี้กล้าไหม ลูกกี้กล้าไหมครับผมลูกกี้ ลูกกี้มาอย่าใช้ skill ลูกกี้ ลูกกี้กูยอม <laughs> ให้ออกอะไรวะตีแรงชิบหาย ออกอะไรออกออกขวาน ออกขวานอะที่มันบวกบวกบวกพลังโจมตีเท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว บวกพลังโจมตีไปหนึ่งร้อย มันออกอะ มันก็ออกขวามันก็ออกดาบ ต้องให้อ่านชื่ออีกเหรอ ดาบ เบอร์เบอร์ <laughs> มันเป็นทางของเขา ไม่เหนื่อย ลูกกี้ แน่จริงปล่อยให้เอ็นป้อมก่อนสิ ลูกกี้ไม่กล้าลูกกี้ใจฟอร์ดมาก ลูกกี้แน่จริงลูกกี้อย่าตีป้อมสิตีป้อมป้อมก็แตกอะลูกกี้ไม่สงสารป้อมมั่งเหรอ เดี๋ยวเจออันติเดี๋ยวเจออันติผมไม่ไหวแล้วนะเออเจออันติ เออเป็นไงอันติเหนียวไหมเหนียวไหมเออเป็นไง ลูกกี้แน่จริงลูกกี้อย่าตีนะให้ตีก่อน แน่จริงอย่าตีป้อมสิป้อมก็แตกลูกกี้มันเป็นคนแบบนี้อ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยลูกกี้จะเป็นคนแบบนี้ ลูกกี้ เสียใจในตัวลูกกี้จริงๆ ยังไม่มีใครชนะ เจออันติ ยังไม่เอ็นลูกกี้กำลังจะยอมแพ้น่ะ ลูกกี้แน่จริง ลูกกี้อย่าตีป้อมสิ ป้อมมันจะแตก ลูกกี้เอ้ย ลูกกี้มันชอบตีป้อม ลูกกี้มันขี้โกง ไอ้ลูกกี้ขี้มึงแรงเกินนะ กี้จะเอาป้อมเหรอ ผมไม่ไหวนะ ลูกกี้มันมี skill เพิ่มเลือดอ่ะ จะไม่รู้เหรอ เป็นไงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ต้องไปเพิ่มเลือดตลอดเวลาเนี่ยเพราะลูกกี้คนเดียวเลย เออเจอ ulti เป็นไงยังไงเป็นไงเจอ ulti เป็นไงล่ะเออเออหนีเลยอะสิแล้วก็กลับมาใหม่อีกละ กี้ก็ชอบเป็นคนแบบนี้ แน่จริงอย่าเพิ่มเลือดสิลูกกี้แม่งขี้โกง เออเออเอาไงเอาไงอ่ะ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  อ้าวอ้าวตีป้อมก็สวยสิครับลูกกี้ พี่ วาง เออเป็นไงอันนี้มันเป็น มันมี skill ดูด mana มีอะไรของ มีของดูด mana บ้างไหม ของดูด mana อ๋อ มีไหม ลูกกี้มันยอมแพ้แล้ว ใช่ ชนะแล้ว เสียงแบบนี้คิดว่าจริงไหมล่ะ ทำไมตีป้อมแล้วคีไม่แตกอ่ะ ปรับเป็นอะไร ไอ้เชี่ยแม่งโกงจัดอ่ะ อยู่บ้าน คนข้างบ้านตาย อืมก็เลยเกิด อันติใส่ป้อมไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันตีใส่ป้อมไม่ได้เหรอ อ๋อ ลองแล้วมันไม่ได้ อ๋อ ได้มันไม่ได้ skill บัวขาวเป็น skill ล็อก ไม่ใช่ skill ลูกี้ ป้อมไม่ ป้อมไม่เจ็บอ่ะ อ๋อป้อมไม่เจ็บ ไม่ได้ถาม เลือด เลือดไม่ลดเลยอ่ะ อืม อ่ะเงินมีหกพันออกอะไรดี กล้า มาลูกี้แน่จริงมาตีเดียวๆมาลูกี้มา ลูกี้แม่งตีแรงจัดอ่ะ ลูกี้แน่จริงลูกี้อย่าออกของดิ แม่งโกงอ่ะ ไอ้ ลูกี้มึงตีแรงไปแล้วลูกี้ เออ เออลูกี้เอ็นป้อมก็ไม่ใช่ทาง เจอเป็นไง